ขอนอบน้อมบูชานมัสการแห่งองค์พระแม่วิทยาลักษมี พระองค์ผู้ทรงเป็นดังปุคราธิฐานของสรรพวิทยาทั้งหลาย ขอทรงโปรดประทานความสำเร็จ ความเชี่ยวชาญความเฉลียวฉลาด แห่งความรู้การศึกษาและวิทยาการทั้งหลาย ให้แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอทรงโปรดมีพระเมตตาเติมเต็มความปรารถนา ให้สำเร็จทุกคำขอทุกคำอธิษฐานด้วยเทอญ โอมวิทยารัสมีนโมสเตสตุพรหมวิทยาสวรูปินีวิทยัมเทหิกรัมเทหิสรวัมกามัมสาจาเท หิเม โอมวิทยารัสมีนโมสเตสตุพรหมวิทยาสวรูปินีวิทยัมเทหิกรัมเทหิสรวัมกามัมสาจาเท หิเม โอมวิทยารัสมีนโมสเตสตุพรหมวิทยาสวรูปินีวิทยัมเทหิกรัมเทหิสรวัมกามัมสาจาเท หิเม